หุยทุกคนดูนี่ วันนี้แนนเข้าสวนนะคะ พริกของแนนสวยมากๆเลยก็คือกลุ่มของพริกด่างนะพริกด่างจะมีแบบด่างหลากหลายมากเลยนะสวยมากๆเลยดูนะคะ ตอนนี้ตอนแรกนะคะเขาจะมีสีเขียวม่วงเหลืองแล้วก็ดูสีทุกคน ตอนนี้เริ่มแดงแล้วนะ ถ้าแดงแบบนี้สามารถเก็บทำพันธุ์ได้นะ สวยมากๆเลยนะ ทุกคนดูนะ อูตะมุตะมิดูกิ่งหยดย้อยหยาดเยอะมากนะคะ ลูกของเขาน่ารักมากนะคะ ลูกเหมือนหยดน้ำเลยอ่ะสวยมากนะคะ ดูนะคะ ดกจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้เริ่มสุกแล้วโอ้โห สีสวยจัดมากดู เหมือนเม็ดอัญมณีเลยทุกคน สีสันสวยงามนะคะ ถามว่ากินได้ไหมกินได้นะคะ พริกทุกชนิดกินได้ค่ะทุกคน มันแต่ความเผ็ดของเขาก็จะวาไรตี้นะคะ มันจะมีความหลากหลายเยอะมากๆเลยนะเนี่ยค่ะ สวยมากนะอันนี้เป็นกลุ่มของพริกด่างนะแนนรับออเดอร์อยู่นะคะ ทุกคนอย่างงามเลยดู ตอนนี้สีสันสดใสมากนะ เพราะตอนแรกที่แนนรับออเดอร์อยู่อะค่ะเขายังไม่ได้สุกมากนะตอนนี้ดูนะ โอ้โห น่ารักมากนะคะ อย่างงามเลยทุกคนนี่ สวยมากๆเลย ใครที่อยากได้นะคะ หรือว่าทักแนนไว้แล้วแนนเก็บออเดอร์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวแนนจะจัดส่งให้นะบางลูกค้าบางท่านก็ไปต่างจังหวัด เพราะว่าติดหยุดยาวนะแนนก็จะเก็บออเดอร์ไว้ให้ทุกคนอย่างงามเลยนะคะ ใครอยากได้ทักจองได้นะคะสำหรับใครที่อยากได้พริกประดับสวยๆแบบนี้แล้วก็กินได้ด้วยนะคะ งามมากๆเลยนะคะ อย่างงามเลย สวยมากดู <laughs> ดกมากๆเลยเนี่ยคือเมล็ดเขาเต็มต้นเลยทุกคน โอเคเนาะขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ